หลังจากเปลี่ยนโคมไฟ3หลอดเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็ มาลุยกันต่อในส่วนของห้องน้ำบ้างนะครับผมซึ่งเป็น ห้องน้ำที่ยังไม่ได้เข้ามายุ่งสักเท่าไหร่นะครับผม ส่วนในห้องน้ำก็ตอนนี้ก็ถอดนะครับโคมไฟออกแล้วนะครับผม ก็จะถอดโคมไฟออกนะครับแล้วก็จะได้ ขัดนะครับผมผนัง ทำความสะอาดนะครับในรอบๆห้องน้ำนะครับผมแล้วก็จะได้ ทำการ ทาสีรองพื้นต่อไปนะครับผมสำหรับห้องน้ำนะครับ ส่วนสุขภัณฑ์นะครับ อะไรต่างๆนะครับยังอยู่สภาพเดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับ หลังจากทาสีเสร็จเรียบร้อยนู่นนั่นเลยนะครับผมจะได้มา ทำในส่วนของ พื้น นะครับแล้วก็ติดตั้งสุขภัณฑ์ต่างๆครับ สำหรับในห้องน้ำครับผม หลังจากที่เรา นะครับทำการ ถอดโคมไฟนะครับเดิมออกเสร็จเรียบร้อยนะครับทำการโปไว้แล้วนะครับนี่ รอให้แห้งก็จะทำการขัดนะครับ ซึ่งตามผนังก็ทำการขัดเรียบร้อยหมดแล้วนะครับนี่ ก็ใช้ไฟชั่วคราวก่อนนะครับ ในการทำงานนะครับในการทาสีรองพื้นนะครับแล้วก็ จะได้ทาสีจริงต่อไปนะครับ สำหรับในห้องน้ำนะครับ ซึ่งในห้องน้ำอาจจะคับแคบนะครับอาจจะได้ไม่ได้ถ่ายนะครับในการทาสีรองพื้นนะครับแล้วก็ขณะที่ทาสีจริงก็ ขออนุญาตไม่ได้ถ่ายนะครับก็เหมือนกับทาสีผนังในห้องโถงเลยนะครับผม รอบที่1ก็เป็นทาสีรองพื้นนะครับผมแล้วก็ พอสีรองพื้นแห้งก็จะทาสีจริงรอบที่1ไม่ผสมน้ำนะครับ พอสีจริงรอบที่1แห้งก็ทาสีจริงรอบที่2ต่อไปนะครับ เดี๋ยวยังไงก็จะมาอัปเดตต่อไปครับ หลังจากที่เราทาสีรองพื้นนะครับ ผนังห้องน้ำนะครับรอบที่1รวมทั้งฝ้านะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ หลังจากนี้นะครับดาวดินก็จะทำการทาสีจริงแล้วนะครับ นี่นะครับ เรา ทาสีรองพื้นนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็จะทำการทาสีจริงรอบที่1ครับ สำหรับในห้องน้ำนะครับ ผมหลังจากที่เราทาสีรองพื้นนะครับ รอบที่1เสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมก็ทำการทาสีจริงนะครับ ผมก็ รอบที่2นะครับนี่ครับรอบที่1และรอบที่2นะครับถือว่าแจ่มแล้วนะครับ ผมสำหรับผนังนะครับ ผม นะครับ ส่วนฝ้านั้นทา เพิ่งทาได้รอบเดียวนะครับ ฝ้าเดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่ออีกนะครับ ผม เดี๋ยวมาเก็บรายละเอียดอีกนะครับสำหรับห้องน้ำนะครับผม รอบนี้ก็คือทาสีจริงเลยโดยที่ไม่ผสม น้ำเลยนะครับ ผมสำหรับ สี นะครับทานะครับ ผมสองรอบนะครับแจ่มแล้วนะครับ ผม โอเคนะครับ ผม ขอบคุณสำหรับ FC ที่เป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะครับ สวัสดีครับ